มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ไจแอนท์เชิญยิ้ม จับมือมดรังสิมันต์นักร้องลูกทุ่งดัง นำชุดโกโกวาถวาย ขอโชคน้องส้มฉุนที่วัดดัง เลขหางประทัดตรงกันจนอึ้งครับ ตลกดังไจแอนท์เชิญยิ้ม พร้อมนักร้องลูกทุ่งมดรังสิมันต์ เดินทางมาที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท นำชุดโกโกวามาถวายน้องส้มฉุน นอกจากจุดธูปไหว้แล้ว ยังมีเทคนิคการขอพร โดยไจแอนท์เชิญยิ้ม เข้าไปกระซิบข้างหูน้องส้มฉุน พร้อมทั้งบอกว่า ฮัลโหลหนึ่งสองสามได้ยินนะ ของานการแสดง ขอโชค ขอลาภ พร้อมทั้งร้องเป็นเพลงว่า มาแล้วส้มฉุนจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ก่อนจะไปจุดประทัดต่างคนต่างจุด คนละกล่อง ไจแอนท์ไปจุดก่อน แต่เมื่อมาดูเลขหางประทัด ปรากฏว่าอึ้งเลยครับ พบว่าเลขหางประทัดของทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันเป๊ะ แบบไม่ได้นัดหมายจนตกใจทั้งคู่ครับ ทั้งนี้เป็นเลขสองตัวคือ เจ็ดสาม ครับ และเลขสามตัวคือ เจ็ดห้าหนึ่ง ครับ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ